สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านครับมาอยู่กันในช่อง อาร์ตนิเคอิ ครับคลิปนี้ส่งท้ายสำหรับค่ำคืนนี้ครับคือดาวโจนส์ครับ ดาวโจนส์ยัง ทะโลทะเลอยู่นะครับ <laughs> เดี๋ยวฟังผมอธิบายคร่าวๆกันแล้วกันเนาะ ก็ถ้าชอบการอธิบายแบบนี้ถ้าไม่อยากพลาดครับกดติดตามกด Subscribe ไว้ครับ อธิบายอาจจะดูสวยหรูครับถ้าชอบโม้ กดติดตามไว้ครับจะไม่พลาดครับ <laughs> ดาวโจนส์เปิดที่แปดเก้าหก ลบเจ็ดหนึ่งครับเปิดที่ลบนะครับ เนาะ ก็ถ้าสังเกตเบื้องต้นอันนี้เป็นกลุ่มเลขคี่นะครับซึ่งขาดสามกับห้าครับขาดสามกับห้า เดี๋ยวผมรันสถิติดาวโจนส์ให้ดูอย่างคร่าวๆแล้วกันนะครับดาวโจนส์เมื่อวันจันทร์ปิดสองเก้าสองเนาะสองเก้าสอง ห้าสี่ครับ เมื่อวานนี้สี่หกเจ็ด เจ็ดห้านะครับสี่หกเจ็ดเจ็ดห้าซึ่งเดินอยู่เหมือนเดิมที่ผมบอกว่าไหลอยู่สี่ห้าห้าสี่ เมื่อวานก็ยังสี่ห้าห้าสี่นะครับ ผมว่าไม่น่าไม่น่าจะ เปลี่ยนไปจากเดิมผมว่าสี่กับห้าเนี่ย โอกาสมาแยกกันหรืออาจจะมาคู่กันหรืออาจจะมาเป็นไปได้นะอาจจะมาเป็นไปได้ และที่สังเกตดาวโจนส์เมื่อวันจันทร์เปิด เปิดที่สองเก้าหกห้าศูนย์ครับ วันนี้เปิดเก้าหกเหมือนกันเลขตามของมันอาจจะเป็นสองเก้ากับห้าสี่นะครับสองเก้ากับห้าสี่เป็นไปได้นะครับ อันนี้คือตัวแปรแรกนะ ผมว่า ส่วนตัวที่ผมจากดูมาจากการเดานะครับผมว่าวันนี้โอกาสที่เป็นท้ายสอง ท้ายห้าท้ายสองอันนี้คือตัวแปรแรกนะครับ ท้ายห้าท้ายสองท้ายสองท้ายห้าลบมันสลับบนล่างได้นะ และอีกตัวแปรนึงคือท้ายแปดท้ายเก้าท้ายเก้าท้ายแปดนะครับ เนาะผมว่าน่า น่าจะแนวนี้น่าจะไม่น่าหนีพิกัดนี้ผมว่าน่าจะแนวนี้นะครับ แต่เมื่อห้ามันเดินซะขนาดนั้นแล้วอะ ผม น่าจะจับท้ายสองท้ายห้าถ้ามาท้ายแปดท้ายเก้าขออภัยครับวันนี้มีสามตัวแปร อีกตัวแปรแรกเลยคือปิดตัวเปิดท้ายหกท้ายหนึ่ง นะครับแต่ที่มันเดินอยู่ที่มันเดินอยู่นะคือห้าผมไม่รั้นห้าแล้วกันนะ <laughs> ผมไม่รั้นแล้วกันครับ โอเคครับดาวโจนส์ค่ำคืนนี้เด่นสุดห้าครับ เนาะเด่นสุดห้าครับ จอก่อนครับสองห้า สี่ห้าเก้าห้าห้าเก้ามาสัญญาณเบิ้ลไงวันจันทร์จะไม่มาเบิ้ลเนี่ย เจ็ดห้า แล้วก็แปดห้าครับ อ่าโอเค ร้อยมาสองครับผมว่าท้ายสองท้ายห้าท้ายห้าท้ายสองผมว่าน่าจะแนวนี้นะครับ หรือไม่ก็ท้ายแปดเนี่ยบนบนนี้อาจจะเป็นสองหรือไม่ก็แปดนะครับ แต่ผมเน้นไปที่สองแล้วกันนะครับ ผมชอบอยู่สองคู่อ่า เน้นไปที่แปดห้า แปดสองนะ แปดห้า แปดสอง เจ็ดห้า เก้าสองสวยไหมเจ็ดห้าเก้าสอง ห้าสี่เจ็ดห้าเก้าสอง ไม่เอาดีกว่า พอมันปิด พอมันปิดห้าสี่ ห้าสี่น่าจะยังเดินอยู่ผมว่าห้าสี่น่าจะยังเดินอยู่ ก็เป็นสี่ห้าสองสองแล้วกันอ่าสี่ห้าสองสอง ครับ เน้นสุดแปดห้าห้าแปดอ่ะ นะเน้นสุดแปดห้าห้าแปดถ้าแปดห้า ถ้าห้าแปดจะคู่กับศูนย์เก้าอ่าห้าแปดคู่กับศูนย์เก้าเนาะเน้นไปที่แปดห้าห้าแปดครับประมาณนี้ครับสำหรับการวิเคราะห์ดาวโจนส์ค่ำคืนนี้ครับแต่เมื่อวิเคราะห์สองวันที่ผ่านมายังไม่มา ก็อาจจะไม่ใช่วันของผมอีกก็ได้นะครับแต่ถ้าชอบฟังเข้ามาฟังแล้วก็พิจารณาดูได้ครับวันนี้ดาวโจนส์น่าจะคงที่อยู่ที่ตอนนี้มันลบ สองสามร้อยจุดอะสี่ร้อยจุดได้คงไม่ไปไหนได้นะครับโอ้โหท้าย มันโชว์ท้ายหกท้ายไอ้ท้ายแปดท้ายเก้าเลยจะมาท้ายแปดท้ายเก้าไหมฮะ <laughs> โอเคครับราตรีสวัสดิ์ครับ